สวัสดีครับ สวัสดีครับผม วันนี้จะมาสอนท่า Turn Vault นะครับผม ซึ่งท่านี้ก็เป็นอีกหนึ่งท่า basic ของปากัวนะครับผม ซึ่งทำกันได้ไม่ยาก เรามาดูกันเลยดีกว่าว่าท่า Turn Vault เป็นยังไง ไปดูกันเลยครับ นะครับผมท่าเมื่อกี้ก็คือท่า Turn Vault นะครับผม เรามาดูวิธีการทำท่า Turn Vault ไปดีกว่าว่าทำยังไง ท่า Turn Vault อันดับแรกสิ่งที่สำคัญคือ การวางมือการจับราวนะฮะว่าต้องจับยังไง อันดับแรก ผมเป็นคนถนัดขวา เพราะงั้นการวางมืออาจจะแบบคนถนัดขวา ถ้าใครถนัดซ้ายก็แค่เปลี่ยนข้างนะครับผม อันดับแรกมือซ้าย ผมจะมือซ้ายจับ ไว้ที่ด้านซ้ายแน่นอนต้องจับด้านซ้าย มือซ้ายเราจะไม่จับแบบนี้นะครับผม เราจะไม่จับหลังมือ เราจับแบบหน้ามืออย่างนี้ ส่วนมือขวาก็จับหลังมือแบบนี้นะครับผม เพราะอะไร เพราะว่า Turn Vault คือท่าที่เราต้อง โดดขึ้นไปแล้วก็บิดตัวหมุนมาใช่ไหม เนื่องจากว่ามันต้องบิดตัวหมุน ถ้าเกิดเราจับมือแบบนี้ทั้งสองข้าง เวลาบิดตัว มันจะทำให้มือมันหลุด มันจะจับไม่แน่นนะฮะ แล้วก็พลาดได้ตอนที่เราหมุน เพราะงั้นถึงต้องจับแบบนี้ เพราะว่าเวลาหมุนเราจะใช้มือขวาเนี่ยดันตัวเรา คือใช้มือขวา ดันผลักตัวเราให้หมุนนะครับ ใช้มือขวาในการบิดตัว เพราะงั้นมือขวาต้องปล่อยอยู่แล้ว ต้องผลักแล้วก็ปล่อยอยู่แล้ว แต่มือซ้ายจะเป็นแกนกลาง เป็นตัวควบคุมการหมุน การ turn ของเรา เพราะมือซ้ายต้องจับแบบนี้ เพราะเวลาเราหมุน turn ปั๊บ ข้อมือมันจะหมุนมา พอเราเปลี่ยนด้านเนี่ย ข้อมือมันจะหมุนเปลี่ยน มาเป็น แบบนี้ เราจะหมุนมาข้อมือมันจะ เปลี่ยนมาจับแบบนี้ เพราะงั้นเราถึงต้องจับหลังมือเพื่อให้เวลามันหมุนมันไม่หลุดนะ พอเราทำ turn vault หมุนไปบิดไปแล้วมือเราจะวางแบบไหน เดี๋ยวผมทำให้ดูแล้วกัน เห็นไหม มือซ้ายจะบิดมาแบบนี้ ส่วนมือขวาก็จะ มาจับ ด้านขวาของมือซ้ายนะ คือตอนจบท่า turn vault เนี่ย มือสองข้างจะจับเหมือนกันเลย จับหลังมือเหมือนกัน ไม่ใช่แบบนี้นะ พอหมุนมาแล้วมันจะเป็นแบบนี้นะครับผม นะครับ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของการบิดตัว ว่าเราต้องบิดตัวยังไงใน turn vault การบิดตัวพอเรารู้การวางมือแล้วการบิดตัวก็คือการบิดตัวของ turn vault มันคล้ายๆการบิดตัวในท่า half palm spin ท่า palm spin นะ palm spin ไม่สอนผมสอนแต่ half ไปในคลิปที่ 13 นะครับผม ส่วนการบิดตัวของท่า turn vault ก็จะคล้ายกันเลย อันนี้เทคนิคของผมนะ หลายคนอาจจะมีวิธีหรือเทคนิคแตกต่างกันไป เวลาบิดตัวของผมคือจะ ยังไงอะบิดไปทั้งตัวเลยคือตอนหมุนปุ๊บผมจะบิดตัวงี้นะ บิดไปเลย แล้วก็ไหล่อะไหล่ซ้ายผมจะกดไหล่ลงมานิดหนึ่งบิดกดไหล่ มัน มันจะดูเหมือนไม่กดไหล่อ่ะมันจะพอหมุนแล้วมันจะเหมือนแบบเราบิดแล้วกดอกแต่ความรู้สึกผมเหมือนผมกดไหล่แต่ว่าพอถ่ายออกมามันจะเหมือนเราบิดแล้วกดอกลงไปนะ คือเราต้องบิดทั้งส่วนบนเนี่ยเราต้องบิดหมดเลยคือเอวบิดตอนหมุนไหล่หรืออกอะไรแล้วแต่ บิดลงไปแล้วก็หน้าเอียงไปด้วยหน้าเอียงไปด้วยคือแบบเนี้ยฟึบ ฟึบ ถ้าเกิดเราบิดแบบเนี้ยบิดตั้งแต่เอวไหล่อกแล้วก็คอเนี่ยบิดให้หมดเลยมันทำให้รอบเราเร็วขึ้นทำให้โอกาสพลาดน้อยลงนะครับผมมาเดี๋ยวผมทำให้ดู ก็ประมาณเมื่อกี้นะรู้สึกเมื่อกี้ผมก็ บิดหมดนั่นแหละแต่ว่าบิดไปนิดเดียวเพราะว่าเนื่องจากว่าราวมันไม่ได้สูงแล้วก็ระยะมันไม่ได้มากด้วยนะครับ ต่อไปเป็นเรื่องของการวางเท้าการเหยียบ จุดที่เราจะ turn ไปนะ เพราะ turn vault มันคือการเราหมุนกลับมาเหยียบ อีกจุดอะ คือมันไม่เหมือนแบบท่า side vault หรือ speed vault ที่เราแบบ ข้ามสิ่งกีดขวางแล้วเราไปต่อเลย อันนี้คือพอเราหมุนมาปั๊บเรายังหยุดอยู่กับที่สิ่งกีดขวางเพราะงั้นวิธีวางเท้าในท่า turn vault นี่สำคัญมากถ้าเกิดเราวางพลาดมันจะลื่นนะ คือเท้าอ่ะ คือสมมติอ่ะเป็นแบบที่ผมทำกันเป็นรั้วแล้วก็มีขอบเล็กๆเนี้ย คือเท้าบางทีบางคนหมุนรอบช้าเท้าจะแบบไม่มาอยู่ตรงขอบพอดีอ่ะมันอาจบางทีอาจจะคนแบบ บางทีเท้ามันอาจจะไม่มาเหยียบตรงขอบพอดีบางคนตอนผมฝึกแรกๆผมก็มีแล้วถ้าเกิดยังกลัวๆเกร็งๆอ่ะมันจะมีพลาดคือพอเราเกร็งอ่ะรอบมันจะช้ารอบมันจะช้าแล้วมันจะหยุดบางทีเท้าไม่เหยียบตรงนี้ สมมุติไม่มีพื้นนะ มันก็จะเป็นแบบ หมุนมาตกพืชเลยอย่างเงี้ยอะไรประมาณเนี้ยพืชแต่ว่ามันจะแบบลื่นพืช ตกมาแบบเนี้ยแบบเหยียบไม่โดนหรือบางทีรอบมาไม่ถึงจะตกพืชแต่เนื่องจาก turn vault มือเราจับตลอดเพราะงั้นถ้าไม่ปล่อยมือก็ไม่เป็นอันตรายท่านี้ถ้าเราไม่ปล่อยมือนะอย่างมากถึงตกมาก็แบบอุ้ยมีตกกระจายสะดุ้งนิดหน่อยแต่ว่ามือเรายังจับเราไม่ล้มไม่ล้มแน่นอนถ้ายังจับไม่ปล่อยมือ ยังไงก็ไม่ล้มนะฮะ เพราะฉะนั้นการวางเท้ามันทำได้2แบบในท่า turn vault เนี่ย บางคนเขาจะวางทีละข้างเวลาโดดไปอ่ะบางคนเขาจะวางขาซ้ายก่อนแล้วขาขวาตามซึ่งทำแบบนั้นจะดูสวยมากเพราะว่าขามันจะแบบ มันแยกออกจากกันเนี่ยคือพอขามันแยกมันลงมาทีละข้างมันจะสวยแต่นั้นผมก็ยังทำไม่ค่อยถนัดนะ เพราะงั้นวิธีของผมคือผมจะลงสองขาพร้อมกัน แบบเนี้ย คือขาเก็บนะแต่คือให้ขาซ้ายขาขวาอยู่ใกล้ๆกันไว้ตอน turn คือตอนเริ่ม turn เนี่ยคือเราจะย่อตัวนิดหนึ่งแล้วก็ โดดใช่ไหมแล้วก็หมุน ฟึบ เนี่ยผมจะเอาเท้าไว้คู่กัน เพราะว่าพอเท้าคู่กันปั๊บรู้สึกว่ามันจะ โอกาสที่มันจะลื่นหรือว่าอะไรเนี่ยมันจะน้อยลง แล้วมันเล็งง่ายด้วยตอนลงอ่ะอย่าเอาปลายเท้าลงตรงขอบคือถ้าจะเอาลงตรงขอบจริงอ่ะลงให้เต็มเท้าเลย คือเพราะว่า พวกรั้วอะไรเงี้ยมันจะมี ด้านล่างมันจะมีร่องมีรูให้อยู่แล้วใช่ไหมล่ะเอาเท้า มีร่องมีรูให้เอาเท้าสอดเข้ามาได้อยู่แล้วเพราะงั้น ต้องการวางเท้าแบบนี้มันทำได้อยู่แล้วนะสุดท้ายครับผม สุดท้ายเป็นเรื่องของการฝึกคือ ไอ้ที่สอนไปเมื่อกี้ก็คือฝึกแหละแต่ว่าผมจะบอกเรื่องวิธีการฝึกเอาชนะความกลัวเพราะท่านี้คนที่จะกลัวการทำท่านี้จะเป็นคนที่แบบขายาว ของผมนี่ตัวเล็กขาสั้นเพราะงั้นไม่มีปัญหาเรื่องนี้นะไม่มีปัญหาเรื่องนี้จริงๆผมพูดแล้วทำไมรู้สึกช้ำใจวิธีชนะความกลัวหาราวแบบที่ผมเล่นอยู่เนี่ยมันจะมีสองฝั่งคือฝั่งที่มีพื้น มีพื้นยาวๆเลยกับฝั่งที่เป็นขอบ วิธีการฝึกครับเราเริ่มจากฝั่งขอบ หมุนไปฝั่งที่มีพื้น มันจะไม่กลัวไงเพราะเราเห็นแบบเฮ้ยมันมีพื้นถึงพลาดยังไงมันก็ไม่ล้มมันไม่หล่นอยู่แล้วมันไม่เจ็บอะแน่นอนมันจะรู้สึกปลอดภัยรู้สึก safe กว่าถ้าเราโดดจากฝั่งนี้ไปฝั่งนู้นแต่ถ้าเกิดเรา โดดจากฝั่งเนี้ยฝั่งที่มีพื้นอะมาฝั่งตรงเนี้ยมันรู้สึกแบบโอ้ข้างล่างมันสูงจังเว้ย มันจะเห็นแบบพื้นต่างระดับพอเห็นพื้นต่างแล้วแบบบางคนจะรู้สึกแบบกลัว คือ คนเราที่กลัวเพราะว่ามันคิดเยอะไงพอคิดเยอะแบบพื้นแม่งต่างระดับว่าถ้ากูพลาดล้มไปเนี่ยมันจะเจ็บไหมอะไรเงี้ยนะซึ่งความจริงมันก็ไม่เจ็บอะผมเคยตอนแรกผมไม่กล้าแล้วก็ลองทำก็มีลื่นพอลื่นครั้งเดียวเท่านั้นแหละ เฮ้ยมันไม่เจ็บว่ะเพราะงั้นก็แบบคือต้องลองพลาดสักครั้งอะพอเราพลาดแล้วเรารู้ว่าเฮ้ยมันไม่เจ็บมือเราจับอยู่ไงก็ไม่หลุดอะไม่เป็นไรนะ อ่ะ โอเคเพราะงั้นวิธีฝึกเอาชนะความกลัวนะครับผมเริ่มจากฝั่งที่พื้นต่างระดับลงไปนะไปฝั่งที่มีพื้นระดับเดียวกันนะครับผม นะครับผมวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับผมเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าช่วงนี้ผมลงชดเชยแล้วกันลงอาทิตย์ละ2คลิปเลยเพราะว่าไม่ลงมาหลายอาทิตย์มากไม่ลงมาเป็นเดือนแล้วอ่ะไม่ลงมาเป็นเดือนแล้วก็ต้องขออภัยด้วยเพราะว่าช่วงนี้ติดงานล่าสุดนี่ติดงานเขียนบทหนังเขียนพวก storyboard อะไรพวกนี้ไม่ว่างเลยต้องคิดบทหนังอะไรเต็มไปหมดนะฮะ แล้วก็ต้องเก็บเวล For Honor ด้วยอันนี้ก็อีกเหตุผลเพิ่งจุติไปตอนนี้ก็โล่งใจแล้วโอเคจุติตัว2ตัวแล้ว โอเคครับผมก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมแล้วก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปเยอะๆนะยังมีสอนอีกเยอะยังมีอีกเยอะจริงๆ Freerunning เนี่ยยังได้อีกหลายท่าโอเคนะผมวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ